ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับนายต้นซ่าในการน็อกซ่ารีวิว วันนี้มาอยู่ในเกม GTA VC นะครับ ถ้าได้ยินเสียงวีวีวีเสียงเฮียไม่รู้ว่าช่างแม่งนะครับ เสียงไมค์ช็อต ไม่รู้มันจะช็อตไปถึงไหนนะ ก็วันนี้มาเล่นจริงๆแล้วผมเล่นไปหลายภารกิจแล้วแหละ แต่เพิ่งมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอ้ยเสียงดังเฮียนักหนาเนี่ย โอเคไม่ช็อตแล้ว กลับมาเป็นปกติเช่นเดิมนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้อัพโหลดคลิปอะไรเลยนะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปทุกคนนะครับที่ดูคลิปผมนะครับ ดูคลิปนึงก็ขอขอบคุณแล้ว นะครับ ตอนนี้ยอดวิวรวมหมดทุกคลิปนี่ก็ 7,231 31 คลิปแล้วนะครับเอ้ย31 ครั้งแล้วนะครับคนดู นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ติด 10 คนนะที่มาติดตามผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามผมว่า ไม่คิดว่า จะมีคนติดตามนะ ไม่คิดเลย ขอบคุณมาก แล้วขอขอบคุณคนที่ไลค์นะเอ้ยแต่ส่วนมากไม่มีคนไลค์ให้นี่หว่า โอ้ช่างแม่งเสียงเหี้ยนักหนา โอเค
Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested?
โอ้เสียงอะไรกันนักหนา
There's nothing my money can't buy.
But you'd have to talk to my
The hell are you doing? You should have stayed at home today.
ฮะ
Can you believe this asshole?
เปล่าไม่มีครับเมื่อกี้คุยกับหลาน อุ้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย เหี้ยเอ้ย กำ ขับรถขับรถขับรถ ช่วงนี้ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปเยอะนะเพราะว่าช่วงนี้คอมผมกากไปแล้วครับ เวลาอัพโหลดมันนานนะก็ช่วงนี้เวลามาก เวลาผมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ คอมก็ไม่ได้แรงนะตั้ง 4-5 ชั่วโมงนะครับถ้าอัดในเวลามา 30 นาทีก็ครึ่งชั่วโมงครับ ไอ้ ชนแม่ง อะไรเอา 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 ตายหมดแล้วโอเค นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น part หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาเล่นอะไรกันเยอะๆนิดนึงนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเลยว่ามันก็มีอะไรให้เล่นได้บ้างนะ ถ้ามีอะไรเล่นได้เดี๋ยวผมไปหามาให้นะ ก็อาจจะมีพวก สิ่งลึกลับต่างๆของ GTA ภาคนี้นะครับ ถ้ามีก็คงจะดีนะโอ๊ยจะไอ้เหี้ยแล้ว เหี้ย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  เฮ้ยออกไปดิ สัตว์เอ้ยมันต้องให้ระเบิดรถคันนั้นใช่ไหม ต้องให้กู เอากันนิ่งระเบิดใช่ไหม ถึงจะหยุดอ่ะ โอ้ยเชี่ย จะไปไหนจะไปไหน ไม่ไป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  ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยรถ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  ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ทัน ไอ้เหี้ยรถอยู่ไหนวะ ทำไมไม่มีรถเลยวะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไอ้สัตว์คันนี้ก็ยังดี เฮ้ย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 เดี๋ยวเข้าทางนู้นแล้ว รถดาวก่อนเก็บดาว สัตว์อย่าให้กู ลงไปเอาแกนวิ่งสอนนะ สัตว์ไปไหน อะไรอะไรของมึง อะไรนะหมา บอกแล้วอย่าให้เอาแกนวิ่งสอย อย่าให้หมดความอดทน เฮ้ยเดี๋ยว เห็นมอไซค์เมื่อกี้นี้ขอไปเอามอไซค์ดีกว่า เอาเฮียมอไซค์ ขอรถดีๆหน่อยครับ มันได้เสียง อ๋อเสียงรถคันนี้เนี่ยนึกว่ารถมอไซค์ รถมอไซค์แม่งวาร์ปได้เฮีย วิเชียคันนี้แม่งแรง แรงจุงอะไรจุง นี่
Come on, let's go.
อะไรของคุณครับ นั่งรถไอ้หนู เดี๋ยวพี่จะพาไปกินตับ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 เลยถอยไปเว้ย รีบพาสาวกินตับแล้วนะครับ เฮ้ยเจอเฮ้ยโอ้ยดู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 โอ้ no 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 เฮ้ย จุ๊บพาไปครับพาไปถนนสายสี่นะครับถนนใหม่ อ๋อถนนผมเนี่ยขับไปได้ทุกที่นะครับ นี่เคชอบรถคันนี้ว่ะ แม่งเฟี้ยวดิ แม่งขับได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ ควรจอดรถให้ทุกที่ มาไอ้หนู เดี๋ยวพี่พาไปกินตับในงานอาหารนะครับ มึงมายังวะ
Hey, Mercedes.
เฮ้ย
Hey, Tommy, you want a party?
Not now, sweets.
อ๋อ ไอ้เชี่ยนี่ว้ามาอีก
You interested in doing some movies?
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
ไอ้สัส
<laughs> You're hired.
อย่าบ่นมากเสีย เวลาคลิปกู
Get in.
เราต้องหารถ10 ประตูซะแล้วอันนั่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 นนะ ขอบคุณนะครับ นั่นไงโอ้โห2 รุม 1ด้วยชิบหายแล้วกู ไหวเอาวะ โอ้10 รุม 1ก็ไหวนะครับ เดี๋ยวพาไปไหนวะ พาไปหาทหารว่าที่เป็นบ้านเราน่าจะใช่นะครับ เวลากินง่ายๆซ้ำๆเดิมๆ แต่ก็ได้ตังค์นะครับเฮ้ยโอ้โหไม่ต้องขึ้นสะพานเลย ไม่เป็นไรกูมีทางพิเศษ บอกโอ้จะผมบอกแล้วผมมีทางพิเศษตลอดเวลานะครับ เชี่ยตำรวจ เอ้ย ติดดาวมาแล้วด้วย ติดดาวติดดาวด้วยช่างแม่งเถอะ นะครับ ผมจะ นี่โอ้ยโอ้ย
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
Maybe later, babe.
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มันเป็นอะไรที่อัฟเฟนมาก ทุเรศจังไรสถุนทรงมาก เย็ดโค
Whoa, <laughs> cool shark.
เย็ดโคโคตรโคตร นะครับเย็ดเคได้1,000ได้1,000อ่ะนะ ฮะ เดี๋ยว ขอจบลงเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเพราะว่า part 2เดี๋ยวผมจะไปหานี่มาก็ได้ หาเขาเรียกว่าอะไรวะ
Tan lines are
เป็นแบบพวก
so 1983.
ของเล่นสนุกสนุกนะครับ ก็รอติดตามชม part 2อาจจะรอนานหลายวันเลยนะครับ ไม่แน่ว่าเป็นอาทิตย์เลยนะครับ กว่าคลิปนี้จะออกก็คงนานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม ก็อย่าลืมกด subscribe channel ผมด้วย ก็ กดไลค์คลิปนี้นะกดไลค์เพจของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูข้อมูลอะไรดีๆก็ add ผมมาเลยนะครับ ผมมีเฟซผมอยู่นะล็อกซ่ารีวิวนะครับ กับผมนายก็ซ่าขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ